เราเล่นไหมเล่นไหม
หนึ่งสอง
มีใครเล่นไหม
แบนซีเนียลไป
จาน
สาม
แบนซีเนียล
เอ็มเล่นได้ไม่ใช่เหรอ
สี่
เออ
ผมว่า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง
โอ้โหยาวเลย กูเล่นโลหมอสรุป
ไม่รู้เหมือนกันแบนไปก็ได้งั้นนะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
พี่เอ็มเล่นมูหลาดเล่นมูหลาดโลมให้ดูหน่อย
กูดูให้
ส
พี่
โอ้เหี้ยแพ้ซะ
เอ้ยได้นะมูหลาดโลมก็เล่นได้นะกูโลมได้ทุกตัว
เขาบอกถ้าพี่บาสแพ้พี่บาสเป็นเกย์อะเองว่าไงน้อง
ไอ้ผมไม่มีครับอ๋อไอ้เหี้ยใครบอกว่าไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยตามย้อนต้องหากูจะหาไอ้เหี้ยเนี่ย ผมด่าจนหูชาเลยอ่ะไม่มันมันยังไม่จะไม่เหรอ
เหี้ย
เอ้ยกูไลฟ์อยู่กูไลฟ์อยู่
ไอ้เหี้ย
ไอ้บาสนี่หนักไอ้บาสนี่หนักกว่าพี่มิ่งอีกนะเอาจริงอะ
เฮ้ยหลังไอ้พี่แม่งแบบสุดยอดอ่ะไอ้เหี้ยแม่งไลฟ์เรื่องถามผมเรื่องเกมเลยเว้ย
โดนหนักกว่าพี่มิ่งอีกอะ เฮ้ยเดี๋ยวโดน
อะไรนี่กูเลือกตัวแล้วได้ป่ะ
นะอาญาหลุดอาญาหลุดอาญาหลุด
เอายากเหรอแล้วใครเล่นอ่ะพี่เล่นเหรอ
ไม่รู้ใครเล่นก็ได้จะเล่นกับผมก็ได้ป่ะแต่ผมเล่นนาคอสอะ
อยู่ไหม
ไปดิ
ผมเล่นได้หมดอ่ะผมอ่ะ พี่
เลนเลน
ดีอาจจะดีเลยไม่นานก็ได้
ของพี่มันดีเลยยี่สิบวิ
ไม่มีผลหรอกไม่มีผลหรอก ไม่มีผลไม่มีผล
อยู่ถึงกี่ทุ่มพี่
เอ้ยจานเอ็มเอาคำไอเอาดีจ้าไปปิดแมปไว้ดิ
ไม่รู้วะ อ่ะ
รู้เรื่องรู้เรื่องไหมเนี่ยเออ
เรียบร้อย ปิดแล้วปิดแล้ว
ตัวกูเจอตบตาซะมันกูรู้สึกกูเป็นแปลกว่ะ
พี่ว่าน่าจะไปมันน่าจะไปยำไอ้บาสนะดูทรง
เอ้ยเฮียแม่งปากแซบด้วยแม่งมาลุมกูอีก
ทำไมวงมันใหญ่ขึ้นวะแอร์ย่า
รู้สึกไปเอง skin กีฬาบั๊กกว่านี้วงโคตรใหญ่อาจารย์
เออเห็นแล้ว
แม่งใหญ่กว่าป้อมอันติใหญ่กว่าเขตป้อม
อ่ะแล้วไม่เมดกูเดินไปคนละทางวะน่ะ
ไม่แล้วทำไมจานทำไมจานไม่มาหาผมนี่ไม่มาช่วยผมฟาร์มไหมไม่มาก่อของผมนี่
เอ้ย
เออฟาร์มไปก่อน
carry ปล่อยไปเลย
แคลรี่ยังไง
ไปก่อนอะไร โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยเล่นเป็นไหมเนี่ยอาญาเนี่ย
เดินเปิดแมปไงมาเช็คเลสเออเผื่อมีคนมา
ไม่ต้องเปิดไม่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 ปล่อยมันไปปล่อยมันไปให้มันเอาไป
เออ
<laughs> ขอแค่พี่ไว้ใจกูไว้ใจอยู่แล้วน้อง
เออผมไม่ไว้ใจเอาดิเอาดิ
เฮ้ยมันมามันมาเอ้ยขอบคุณโดเนทด้วยนะครับผม ใส่ได้นะ
กูเล่นทางแล้วไปเลยมันไส้แล้ว
ใส่ได้นะ
ฝากบอกพี่บาสหน่อยครับผมแชร์สตรีมพี่เขา
ใส่ได้นะ
เฮ้ยมีคนจะมาหากูเฮ้ยผมจะลุมโอ้พี่เต่าเช่ใจร้ายชิบหายโอ้
ลงกลุ่มเกย์แล้ว
ได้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 
เจะลุมอ่ะ
พี่บอกแล้วเองจะโดนยำไหมน้อง
ทั้งคืนได้ทั้งคืน ขอบคุณโดเนทด้วยนะครับผม
เยอะมาก
บาสบอกว่ามีคนมีคนแชร์มีคนแชร์อะไรให้ไม่รู้ฝากบอกพี่บาสด้วย
อะไรวะ
พี่บอกแล้วเองจะโดนย้ำเองพยายาม
อ๋อผมแชร์ stream พี่ไปชุมชนพี่
เองต้องพยายามเล่นในป้อมอ่ะ
อ๋อ
เท่าที่ผมเท่าที่ผมเข้าไปไหน เรื่องผมมันร้อนไงพี่
เออตอนนั้นดิ
เนาะ
เอาแม่งดีงั้น
คีหมด
ผมแรงผมแรงขอบทองด้วยอ่ะไม่กลัวใครด้วยอ่ะ
ไอสตาร์บินสตาร์บินสตาร์บิน
ไหวเปล่า ไหวเปล่าไหวเปล่า บาสไม่ไหวเรียกนะไม่ไหวเรียกนะ
ต่อเชหนีต่อ ต่อเชวิ่งต่อเชวิ่ง
กูมาละไอ้สัตว์กูมาแล้ว
เอ้ยเอาต่อเช
เปิดเปิด
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้วะ
เปิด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 
ไม่ใช่ละ
ตายเจอกูร้านไหน มาดิ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยมึงจะตายอู้จะตายแล้วอะไรวะ
มีก่อนนะมีก่อนนะมีก่อนนะ
ขางขางนะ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 ผมขางทาร่าได้แล้วนะ
เออล้อกันกันล้อกันกัน
ผมขังนะผมขังนะ นี่ไงกูได้ฆ่าด้วย
ป๋าละผมไม่นะ
มีกรอบป่ะมีกรอบป่ะมีกรอบป่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่มีไม่มี
ป๋าละคุณหนีแล้วเด้อ
กลางวงล้อมกลางวงล้อม
กูไม่มี cooldown เลยดีฮัลโหลบินเลยน้องบินเลย
ไป ไม่ได้ไม่ได้ห้ามไม่อยู่อันดับห้าเด้อไม่งั้นบิน <laughs> ผมไปทันบอกว่า
ไหวชิวไหวชิวไหวชิว
เอาวะเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเร็วอ่ะแม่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 
ถอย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  กลับบ้านไปน้องกลับบ้านไป
ไปบนดีกว่า สนใจครับนะ
ไม่สนใจใครด้วย
ผมแม่ ผมจะออฟเลยป้อมผมแบบเออออฟออฟเลยป้อมผมห้ามไม่แตกเลย
เออต้องงั้นดิ
ตั้งงั้นแหละน้อง
เออ
ไปโทษโทษ damage แรงเกือบล้านบูนะ
ไม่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 ผมกะไว้แล้วผมรอพันนิดอยู่แล้ว มาน้องตีคองน้อง
นะครับพี่ชาย
เอาหน้าถูกกำแพงทำไมล่ะน้องชาย
อืม ไปอยู่พี่ ได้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 ผมได้ผมได้ เอาวะการเลยพี่เอ็ม
ไม่เอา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 ทาร่าไอ้เหี้ยใครก็ได้ที่ไม่ใช่ทาร่าไปเคลียร์คลิปมึงเอาไปเคลียร์คลิปน้อง
ไอ้คุยเฉย เยอะ เยอะเยอะพี่เยอะพี่เยอะพี่เยอะเอาแล้วเอากันแล้ว
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
อ๋อ จานเอ็มจะลงหัวผมทำไมวะ ผมเข้าไปเล่นกว่าจะขึ้นหัวผมผมก็จะตายแล้ว
เยอะเยอะเลยไม่ได้เลย
ไม่ไม่ cooldown มันรีพี่กะจะไปขึ้นซาต้าไง
ไม่ต้องขึ้นขึ้นหัวผมคนเดียวพอเดี๋ยวพาเล่น
โอ้รถดีกว่า
โอเคน้องไม่ไปไหนละกูอยู่เนี้ยแหละสบายดี ปาร์คได้เล่นไหมพี่ปาร์คไม่ได้เล่นนะปาร์คน่าจะไปนอนนะ
โอเคน้อง ผมแม่งไฟขาดแล้วอ่ะ
วิกหนึ่งวินะมีวิกมีวิก อันติสิบวิ
ไปนะ
เอาเอาเอา
เฮียโอเมนแม่งสันเจนที่หายแล้ว
<laughs>
สั่นเจิ้น ไอ้เหี้ยป้อมเออ
เอ้ยไม่มีเปาะไม่มีเกาะ
เฮ้ยนาคอสนาคอสแน่แน่นาคอสนาคอสเดี๋ยวกูเล่นแม่งเลย
ล็อกมันน้องล็อกมัน
เอามันน้องเอามันเอามัน
ไม่เอา
ไปเคลียร์คลิปไปเคลียร์คลิปไปเคลียร์คลิปไปเคลียร์
ลงไม่ได้พี่เราดีอยู่เด้อ
ปล่อยไปปล่อยไป
แหมถ้ามีเรานะพี่เต่าเฮียโดนกูแล้วน่ะ ไอ้กูแอบปล่อยป้อมแล้ว
เฮ้ยไปรับไปรับจานเอ็มหน่อยเฮ้ยซาต้าเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมันเอากูจริงมันเอากูจริง
ดูแมปหน่อย
ผมปล่อยป้อมได้เลย
เอาเขาไม่ขึ้นไปถึง
พี่พอป้อมอะไรกูถอยป้อมแรกด้วยชีวิตเลย
หายหมดนะหายหมดหายหมด
หายหมดบนแน่นอนตรงนี้ไม่เป็นไร
โอเคกลับบ้านเต่าเกกลับบ้าน
<laughs> มีคนแฮกแบบวะ
เรื่องสปาส
บนนะบนบาสเคลียร์คลิปบนก่อน
ปาสปู ครับพี่ครับพี่ครับพี่ครับ
ห้านาทีแล้วห้านาทีแล้ว
ใช้ผมมาร้อนที่ ผมมันจะนั่งสู้ไอพี่มันจะไฟเลยเลยอะ
ห้าวิมีเกาะ บาสมันขึ้นไปข้างบนนะ
อันตีลาวิวโดนแล้วเมื่อกี้เรียบร้อยแล้วเนาะ
เดี๋ยวพี่
อีกเว็บหนึ่งบาสอีกเว็บหนึ่ง
รู้แล้วพี่ผมเดินกลับเช็ค
เคลียร์เลยไปเคลียร์ล่างเลยไปเคลียร์ล่างเลยไปเคลียร์ล่างเลยได้ป้อมแล้ว บอกไปเคลียร์ล่างเดินมาอีกแล้ว
เยอะ
ไหวบาสไหวไหวชิวออกตัดเลือดชิ้นแรกอะไหวชิว
กู ไหวพี่ อะไรไปทันทีตายเลยป่ะ
ตีมังกรอยู่
ล่างเยอะนะล่างเยอะ
โอ้ยโอ้ยงั้นจะว่าไอ้เหี้ย
มีอันตินะไม่มีวิ
เฮ้ยล็อกในป้อมมาเฮ้ยเฮ้ย solo queue ช็อตนี้จานดูดูดู
เอาดิเอาดิเอาดิเออนี่ไงกดแข่งโชว์ไปที
ฉลาดเว้ยผมไอคิวสามร้อยเท่าที
<laughs>
อย่าเหี่ยวอย่าเหี่ยวทาร่าไม่ดีเด้อกูดีละเดี๋ยวกลัวพี่เต่าเชแม่งมาตุ๋ยเอ้ยมาแล้วเฮียโป้งกูแตก
กูอย่างชอบเลย
ได้ได้กลางแรก
เดี๋ยวพี่ไปกลางให้เดี๋ยวพี่ไปกลางเอ้ยเอาเอาแรกกลางดีกว่า
กลางแรก กลางคุ้มกว่า กำลังไปล่างกำลังไปแข็งใจไว้ปล่อยเลยนะไม่ไหวก็ปล่อยเลยไม่ต้องยื้อ
กลางวงล้อมกลาง
แล้ว กูเคลียร์ป้อมแล้วเด้อไปก่อน
พีเอ็กพีเอ็กเอาหมดพีเอ็กเอาหมดพีเอ็กเอา
ปล่อยไปไอ้นั่นมันตายแล้ว คิวทูเลนวะ แต่ว่ามันตายป้อมเลย
เหม่งไม่ต้องออกตัดเลือดก็ได้นะเอาจริงอ่ะบอกไม่ทันละ
ผมได้ผมได้ผมได้ ผมได้ผมได้
อะไรวะผมมานะ
เอดาบัส
ผมไม่เคลียร์บอลกันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอลดีนี่หว่า
ให้พี่เต่าใช่แล้ว
เอ้ยเฮ้ย
ไม่เพื่อนมันเยอะเพื่อนมันเยอะเพื่อนมันเยอะ
เอ็กเห็นป่ะเอ็ก
อะไรครับ
เป็นอ้อยมันเป็นนาคอสไงมันหนีได้ไง
มี warp โชว์ solo queue ไป กลางวงล้อม
เอ้ยผมผมผมจะขายพี่เต่าเช่ผมจะขายพี่เต่าเช่นะพี่เต่าเช่นะ
กลาง
เดี๋ยวพี่เต่าเช่ปะ
เออเอาดิ
วงล้อมเอาดิเอาดิเอาดิ
อย่าปาดิดักปา skill ดิเขารู้อีกว่าดัก
ไอ้กู
กูดูไอ้
อันติดเล่าพี่
กูดูไอ้กูดูไอ้บาสอยู่ ไม่ได้ดูตัว
เอ๊ะ ไอ้เหี้ยลูกกูเหรอ
ดักเอา carry ดักเอา mage แม่งปา skill เขาก็รู้ดิว่าอยู่
อย่าเด้อตู
ไอ้บาสถอยมาบาส
ผมจะตายผมกลับก่อนนะ บอกกับแบบใจเย็นๆเลยน้อง โอ้ยพี่ต่อเชี่ยเกือบจะหมดแล้วอย่างเงี้ยน่ะผมขานได้ลุงกระทืบแล้วอย่างเงี้ย
ล่างนะล่างนะ เอ็กพูดนะเผื่อบางทีไม่ได้อยู่หน้าจอ
อะไรอะจออะไรอะ
ไม่ไม่เผื่อ
อยู่หน้า
จะเอาจะบวก
อยู่หน้าจอจะไปไหน
ดูไอ้บาสอยู่ไง
กลางกลางกลาง
จอจะไป
อาจจะตุ๋ยกลางแล้วเนี่ย โหดงั้นไม่โดนหรอกพี่โทษที
ไม่โดนไม่โดนเออพี่ก็โดดไม่โดนก็เลยถอยละ
ตัดล่างอยู่ล่างนะ
ล่างล่างล่างเยอะนะล่างเยอะนะ บาสบาสบนบาสบาสอย่าเพิ่งทิ้งบนบาส
ผมไปพี่วนพี่ผมโดนพี่
ล้างแล้วล้างแล้วล้างแล้ว
ไอ้ตันทุเรนโดนตันทุเรนโดนตัน
บาสบาสไปบนดิปล่อยไปเลยครับล่างปล่อยไปเลยก็ได้นะถ้ากันมันมันมันจะเอาล่างกันแล้ว
กำลังไปพี่ เฮ้ยพี่เต่าเช่ไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนพี่เต่าเช่ว่ะ กูขังในป้อมเลยอืม ยอมตายพี่เต่าเช่จะตายละ
ไอรีแม่งโง่จัด
เยอะเลย
โดนกูดี
ต
กลางวงล้อมอีกแล้ว
โดนกูดี
าย
โดนกูดี
กลางวงล้อมสี่วิสี่วิเอ็กสี่วิสามวิ
ไม่ไม่เยอะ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 หาทางออกกันตอนนี้ เอาห้าวอีก
ให้ไปช่วยไหมพี่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
สิบสามวิเมียนติ ห้าวิมีเกาะ
ตายแล้ว
ลาก่อน
ถ้ามีล้างผมผมไหวหมดเลยนะเมื่อกี้จริงๆเลือด
ล้างไปแล้วช่วงเปิด
ไม่ออก
ก็อยู่อันติ
ไฟอะ
ออกเจ็ดปีไม่มีแล้วว่ะ
ก็ไม่มีด้วยเมื่อกี้นะ
ทำไมกูบางจังวะไอ้เหี้ย
พี่บาสโหดอะ พลังแปรงสีฟันพี่เอ็ก เรียบร้อยตกเครื่องซาต้า
เอาบินว่าวอีกเวรกรรม
เดี๋ยวใจเย็นนะสู
เอ็งไม่ตีให้ตายแล้วรถอะเฮ้ย
ไม่เขาจะรู้ผมพี่ <laughs> เดี๋ยวผมตายก่อนผมจะตายก่อนแล้วเป็นไงนั่นน่ะถ้าผมเข้าไปด้วยกันนั่นน่ะ
เรื่องมึงเต็มหลอดเลยกลัวอะไรวะ
เดี๋ยวผม
กลางวงล้อมกลางวงล้อม
เสร็จ อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าผมเล่นอ้อยชนะไปแล้วเชื่อปะ
ไม่พี่พี่พี่บาสเปิดเปิดแบบให้หน่อย
เฮ้ยเปิดแบบอะไรวะ
เดินเปิดพุ่มไงน้อง เปิดแมปอะโอ้โหกูท้อเลย
เหรอด้วยกูวิ่งไปไม่ทันฮัลโหล ล้างแล้วล้างแล้วบาสเข้าเลยบาสเข้าไปแทงเลยบาส
ไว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 ยิงเลยยิงเลย
อ่ะพี่พี่ผมผมตอนเช้าจุหาเลย
กูอยู่บนหัวมึงอะบาสเล่นเลยบาส
โอ้ย ผมตอน
มา
เดี๋ยวนะ
เช้าพี่
เขาหลังมาเขาหลัง
ขอเขาหลังนะขอเขาหลังนะขอเขาหลังเอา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 
เทลหลังด้วยเทลก็อยู่หลังเทลก็อยู่ด้วยเทลก็อยู่ด้วย
เอาเทวดาก่อนเลยหมันไส้เท
เทลแหลมเทลแหลมเท
เอาเลย
ว
ลแหลม
บาสเอาเลยบาสบาสเกาะเป็นล้านอะบาส
พี่ผมเดินมาแบบไหนไหนวะไอ้พี่ต่อยเช่ไปไหนละ
ไปแล้วมึงจะตามต่อเชทันนะ
โอ้ยเยอะจังวะ เอาไม่ทันแล้วผิวจัดพี่ต่อยเช่
เออมันต่อมันตามไม่ทันอยู่แล้วนะคอ
กลับบนกลับบนกลับบน
พี่เต่าเช่ ไม่ใช่เต่าเชนะเต่าเช่
เดี๋ยวเดี๋ยวกันให้บนอ่ะ
ต่อยเช่เอ๊ะเป็นคำว่าต่อยเช่แล้วผม
กลับบนบาสกลับบน
เฮ้ยเอาว่ะ
ครับ ครับบอส
มหาเทพส่งซิลซัน
ไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไปแล้วไปล่างเลยไปล่างเลย
อ่าเดินโดนขาพันแล้วผม
<laughs> บาสบอกกูเอาใจไม่ถูกเลย
โอ้ใจก็เถอะอะไรอ่ะแบบจะไปบนไปล่างดี แต่ล่างแรกเย็นนะเห็นไหมยังไม่เฮ้ยกลางกลางพี่กลาง
เจอปานี่ถ้าผมเล่นอ้อยแล้วเต่าเชแม่งตายไปสามตัวแล้วมังว่าแวบแวบคนนี้ไอ้เหี้ยตัวนี้มันตามไม่ทันเลยสัตว์
มันตามไม่ทัน เยอะนะเยอะนะฝั่งนี้เยอะนะ
เย็น
พุ่มซ้ายระวังนะ แอลซ้ายระวัง ไม่ใช่แอลแล้วตอนนี้ตัวเฮียอะไรไม่รู้ตรงนั้นนะ
เทวแหลมเทวแหลมเทวแหลม
แตก
หูขังแม่ในมันไส้ อือหืออือหือเทวเท่เทวผิวผิวอ่ะ
เอาสุดน้องเอาสุดสามวิมีเกาะสามวิมีเกาะเต่าเชเต่าเช
พี่เต่าเทจะตายพี่เต่าเทจะตาย
นี่ไงเจอ
เอ้
ตาย
กูฆ่าไปดีเจอ
ย
นี่ไง
กูฆ่าไปดี <laughs> ก็เอาดิ
แล้วก็ตายคนเดียวนะประเด็นอ่ะ
เออเจอไอ้ย่าฆ่าดิก็วันนี้
ให้ใครไปกันเฮ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปการบนเดี๋ยวผมการบนฮะ
เฮียแม่งตายเสียชีพอ่ะ
ไม่เป็นไรเอ็กซ์ทำดีสุดแล้ว
เพื่อนทีมทำได้เพื่อนทีมทำได้
จริงๆไอ้ไอ้เมดต้องไปกันให้ต้องมายิงป้อมแม่งเอ้ยแครี่ไปกันป้อม
เออหมูเอ็มเกาะใครคนนั้นตายเฮ้ยไม่ตายไม่ตาย
ไอ้แครี่ไปกันเฉยเลย
เฮ้ยมีแต่เลือดมีแต่เลือดเล่นเลยมีแต่เลือด ปอมไหมล่ะ สักอย่าง
ตีอยู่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 เอาหมดอะกูอะ เอาหมดอ่ะพี่ผมอ่ะ
โอเคน้อง
เอ้ยแล้วถึงจะคุยก็ได้
มามามาคลองทีมาคลองทีมาคลองที
ขอดันอีกเว็บนึง
ไอหัวฟ้ามามาเอาคลองก่อนไอหัวฟ้าไม่ขอดันแล้วมาเอาเร็วเดี๋ยวเขามา
ไม่ไม่อีกเว็บนึง
ใจเย็นใจเย็นผมมาแล้วพี่
นี่ไงเพิ่มเกาะให้เป็นไงเกาะเป็นล้าน
มีน่าจะเดินมามีน่าจะเดินมาแล้ว ใครมาเหอะผมไม่แค่
ไม่มีล้างนะไม่มีล้างนะ
รอเฮีย
ฟิกดิฟิก
เอาไหมล่ะ
อะไรไปดิ
ฟิกออกดิ
ไม่เอาไม่เอาไอ้นี่ก็จะเอาอย่างเดียวเลยดูสภาพ
ไอ้พูดเฉยพูดเฉยพี่ไม่เอาหรอกผมอยากเล่นเฉย
ไปบาสเกาะเป็นล้านบาสเกาะ
ดูสภาพพี่ก่อนน้อง
พี่เอ็กพี่เอ็กไปไหนไปไหน
เป็นล้าน อย่าเดี๋ยวโดนดึงโดนดึง
เยอะเยอะเยอะ
เทลดิเทลดิเทลดิ
ไม่พี่เอ็กปล่อยไหน
ต้องเทล
เลนไหน
อ๋อ ล่าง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 ของล่างเลยของ
กูเล่นแม่งหมดเลยเนี่ย
ไม่ต้องห่วงบาสเกาะเป็นล้านบาสเกาะเป็นล้าน
เอาละพี่ผมออกของก่อน
ก็เอาของก่อน
ไอ้เหี้ยกัน
เออ เราพี่เอ็กมาก่อนพี่เอ็กบวกผมบวกตามพี่
ไปบนบนบาสไปบนบาสไปบน
โอเคครับผมโอเคครับผม
เออมาไปบนไป ไม่ต้องไม่ต้องลึกนะดันเสร็จก็ถอยกลับมาลงกับเพื่อน
เราเสร็จแล้วมากลาง น่ะเคลียร์
อ่าโอเคครับ
เออ
เคลียร์สอง wave อะเคลียร์สอง wave อะ
ได้ครับผม เดี๋ยวเจอพี่เต่าเชียมาต่อยอีก นี่ไงแม่งมาเป็นไปเลยว่ะ
ว่าแล้วต้องเอาไอ้นี่อยู่ มาเล่นล่างนะมาเล่นล่างนะที่เหลือ
เคลียร์เคลียร์สอง
เดี๋ยวเคลียร์เสร็จแล้วมาล่าง
wave อะสอง wave แล้วก็มา
คนมีเทลกับคนมีเทลกับทาร่าไงมา
กำลังไปกำลังลงไป
อย่างกับ hack map
นี่ไงแม่งเจ้ากูอย่างเดียวแหละขุดเคลียร์กูน้อง
เฮ้ยสตาร์กูเอาแล้ว สตาร์โดนจับ
สตาร์ก็รีบเกินน้อง จะไปบินนาคอสได้เหรอ
โอ้มันตีป้อมสดเลยวะ
คอสกู
เอ้ยอยู่ตรงนี้ป่ะ
คลิปแต่คลิป ถอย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 
อ่าปิงนะ
ผมก็ปิงว่ะ
เสียฟิกละ
ไหวชิวไหวชิว
ชิวชิวชิว enjoy enjoy enjoy
เงินตามไม่เท่าไหร่เงินตามไม่เท่าไหร่
เอ้ยเดี๋ยวไปช่วยกลาง
ล้างแล้วล้างแล้วเล่นได้เล่นได้
พี่เราละครพี่เราเราละครให้
อ้าเหี้ย
ตาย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 
โอ้ยดึงไม่โดนเรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวทาร่าวะ
มันจะตัดคลิปแต่มันจะตัดคลิปทาร่าอยู่บนเมื่อกี้
ผมดันกลางนั่นแหละ
เดี๋ยวดันกลางให้
ไม่
คลิปมาอะไรป้อม
ที่กลัวมันจะตัดคลิปไง
แน่นอนเมื่อไหร่คลิปจะมาอย่าดันป้อมมันเนี่ยไม่ไหวละหัวใจไม่ไหวละ
พี่บัสพี่บัสไปดันล่างด้วยพี่
ได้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 ไอ้ดันกลางดีกว่าชอบกลางกว่า
จบได้แล้ว
จบได้แล้ว
จริงๆจบได้แล้วจริงๆจบได้แล้ว
ผมตีป้อมนะผมตีป้อมผมตีป้อมนะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ตีป้อมตีป้อมตีป้อม
ซอยป้อมกูไม่สอยคิวน้องกูตีป้อมคนเดียวอืออืออือซอยป้อมซอยป้อม ถังทาร่าต่อไม่รอนะ ไม่ต้องไปน้องจบได้แล้วชนะละ
อ้าวจบแล้วเหรอ ไปคลิปไม่เข้าคลิปเข้าแล้วคลิปเข้าแล้วตีป้อมน้องตีป้อมน้อง
ตีดิตีดิ
เกาะแล้วพี่
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไง
เกาะแล้ว เกือบเกมแล้วโหอะไรไปเกม โคตรชิว
เย้ ไอ้จริง
แก้มือเปล่าเต๋าเชแก้มือเปล่า
เหลือเท่าไหร่แล้ว
บารมีโอเมนปะบารมีโอเมนปะแบบนี้
เฮ้ยผมเองก็เล่นดีอยู่นะ
เออเอง
เฮ้ยบาร์บีโอเมนบาร์บีโอเมนบาร์บีโอเมน
ดูคะแนนก่อนดูคะแนนก่อน เอ้ยกูไม่ที่โหล
เกมบั๊กไอ้เหี้ย
มาที่โลเหรอ
อ่ากูหลายที่ก็ทีแทบตาย